สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Love Life นะคะ เรามาเล่น Pick a Deck กันค่ะสำหรับหัวข้อ Pick a Deck ในวันนี้นะคะก็คือภายใน สาม เดือนนี้คุณจะมีแฟนไหมนะคะ หัวข้อนี้เหมาะมากนะคะสำหรับคนที่โสดสนิทจริงๆนะคะว่าภายใน สาม เดือนนี้นะคะ คุณจะมีใครเข้ามาจีบหรือมีใครเข้ามาให้ชุ่มชื่นหัวใจบ้างไหมนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นาราได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ ซึ่งเรามีกองไพ่นะคะหรือสาม deck ด้วยกันให้คุณเลือกนะคะ มี deck หมายเลขหนึ่ง deck หมายเลขสองและ deck หมายเลขสามค่ะ หลับตานะคะ แล้วลืมตาขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ดึงดูดไพ่กองไหนนะคะ อธิษฐานในใจแล้วเราไปฟังผลการทำนายกันเลยจ้าสำหรับ deck ที่หนึ่งนะคะ เรามาดูกันว่าภายในสามเดือนนี้นะคะ คุณจะมีใครเข้ามาให้ชุ่มชื่นหัวใจไหมหรือมีแฟนไหมนะคะสำหรับคนที่โสดสนิทจริงๆนะ อืม มันก็ใกล้ปีใหม่แล้วเนาะ อยากจะมีใครให้ชุ่มชื่นหัวใจบ้างเนาะ มา เรามาดูสถานการณ์ของตัวคุณกันก่อนดีกว่านะ ตอนนี้เนี่ย ชีวิตและหัวใจของคุณเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อุ๊ย ขอโทษค่ะ หัวใจของคุณเป็นอย่างไร หัวใจของคุณเป็นอย่างไร ชีวิตและหัวใจของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะตึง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 ว้าย มีตัวเลือกให้เลือกเยอะเลยนะเนี่ย เนี่ยเห็นไหม อืม เป็น Queen of Wands เนาะ คุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างดูมีความมั่นใจในตัวเองมากๆเลยนะ น่าจะเป็นคนแบบนั้นนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างตรงๆด้วยนะ แล้วก็เป็นอะไรที่ไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบด้วยนะ น่าจะเป็นคนลักษณะนิสัยอย่างนี้ สถานการณ์หัวใจของคุณตอนนี้ ก็ไม่อยากจะบอกอะนะว่ามีคนเข้ามาให้เลือก ก็ ก็มีคนเข้ามาให้เลือกอยู่นะ แต่ว่าคุณก็ยังไม่ได้เลือกใครเนาะ แต่พี่อยากจะให้ อยากจะเตือนนิดนึง ถ้ามีคนเข้ามาเนี่ยก็ดูดีๆนิดนึงเนาะ สำหรับนะคะ สถานการณ์ของคุณนะตอนนี้ ทีนี้เนี่ย ทีนี้ แล้วที่ผ่านมาล่ะ ที่ผ่านมา สถานการณ์หัวใจของคุณที่ผ่านมา มันโสดมานานแล้วหรือว่า หรือบางทีเนี่ยมีคนเข้ามาแล้ว คุณก็ยังไม่แน่ใจนะว่าใช่หรือเปล่า เออ มาดูสถานการณ์เข้าไปลึกๆของคุณดูซิที่ผ่านมาเป็นยังไง ตอนนี้โอเคนะ มีคนเข้ามา ที่ผ่านมาคุณน่าจะเจอคนที่ค่อนข้าง control คุณอะ อืม แล้วก็ขี้หึงมากๆด้วย เนาะ มันเป็นอะไรที่แบบ ทั้งขี้หึง ทั้งทำตัวลึก ด้วยความที่คุณทำตัวดูลึกลับด้วยแหละ ดูทำตัวมีลบลับลมคมในเนาะ ที่ผ่านมาความสัมพันธ์ครั้งเก่าๆคุณน่าจะเจอคนลักษณะแบบเนี้ย control แล้วก็ขี้หึงมากๆ มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณโสดนะตอนนี้นะ เออ ต้องบอกก่อน ทีนี้เนี่ย ในเร็วเนี้ย จะมีคนเข้ามาไหม ภายในสามเดือนเนี้ย มันจะมีคนเข้ามาให้คุณได้ชุ่มชื่นหัวใจบ้างไหมเนี่ย มีนะ แต่คราวนี้คุณจะไม่ยอม คุณจะไม่ยอมถูก control อีกต่อไปแล้วนะ คุณจะเป็นคน control ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาพูดคุยได้นะ เพราะมันเป็นไพ่สามเหรียญนะคะ แต่ว่าก็ต้องระมัดระวังนิดนึง พี่ไม่แน่ใจด้วยความที่คุณเนี่ย มีตัวเลือกเข้ามาเยอะเนี่ย มันอยู่ในช่วงที่คุณเลือกได้อะนะตอนนี้นะ มีคนเข้ามาให้เลือกตัวคุณจะอยู่ในสภาวะถ้าเป็นไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็ถ้าไม่ยุ่งมากนะ ก็สลับรางดีๆแล้วกันเนาะ เนี่ย สลับรางดีๆแล้วกันนะจ๊ะ แต่คุณเนี่ย จะไม่ยอม ให้ใครมา control คุณเหมือนที่เคยผ่านมาแล้ว แต่มีแน่ๆนะคะ มีคนเข้ามาจีบแน่ๆ ทีนี้อยากรู้จังว่าลักษณะคนที่เข้ามาจีบเนี่ย จะเป็นคนยังไง ขอดูลักษณะของคนที่เข้ามาจีบดูสิ คนที่จะเข้ามาจีบคุณเนี่ย เป็นยังไง ในเร็วๆนี้คนที่จะเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ของคุณ นะคะ เป็นยังไง คนที่จะเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ของคุณเป็นคนลักษณะยังไงคะ ว้าว มีเสน่ห์อยู่เด้อ มีเสน่ห์นะ เนี่ย เป็นคนที่ค่อนข้างแต่งตัวดี หน้าตาดี เป็นคนที่พูดจาดีนะ มีเสน่ห์อยู่ในระดับหนึ่งเลยแหละ อืม หรือมุกจีบหญิงแพรวๆเหมือนกัน ทีนี้เนี่ยมันเป็นไพ่เดอะมูนขึ้นมาด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเขาจะเข้ามาจีบเนี่ย อย่าเพิ่งให้ใจไปร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่อยๆดูกันไปนะ เพราะบางทีเนี่ยมันมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยยังไม่ชัดไม่เคลียร์ หรืออาจจะเป็นเพราะความรู้สึกคุณก็ได้นะคะ ที่รู้สึกกลัวกับความรักหรือความสัมพันธ์ครั้งเก่าๆเนี่ย คุณก็ยังไม่เปิดใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ถามว่าเนี่ย มันเป็นไพ่ ตัวเนี้ย เห็นไพ่ผู้หญิงตั้งครรภ์ไหม อืม มันไพ่เจ็ดเหรียญนะเนาะ เนี่ย มันไม่ไพ่เจ็ดเหรียญนั่นหมายความว่าคนคนนี้เข้ามา มีโอกาสได้เหมือนกันนะที่จะเป็นความรักที่พัฒนาไปเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังกันได้เพราะมันเป็นไพ่แห่งการเห็นไหมคะมีเจ็ดเหรียญหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดเหรียญหมายความว่า เป็นการประเมินความรักความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะคะเป็นการประเมินว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ยมันจะออกดอกออกผลคุ้มค่าไหมอย่างเงี้ยพี่ซึ่งพี่มองว่าเป็นไพ่ที่ดีเลยนะเขาจะมีลักษณะแบบที่พี่บอกนะคะเป็นคนบุคลิกดีวาจาดีสุภาพนะคะการแต่งตัวนี้ก็คือหน้าตาดีเลยแหละ นะคะเขาจะมาหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้คุณอันนี้คือคนลักษณะแบบนี้แต่สิ่งที่พี่อยากจะให้ระวังก็คือเรื่องของอารมณ์ของคุณนะคะหรือให้ค่อยๆเรียนรู้กันไปค่ะเช่นเช่นไพ่ใบนี้เหมือนกับการให้ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะอย่าให้ใจอย่าเพิ่งให้ใจไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้คือลักษณะของคนที่จะเข้ามา ทีนี้เข้ามาแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นในลักษณะยังไง ถ้าเข้ามาแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา นะคะ จะเป็นในลักษณะยังไง ไพ่ชัดเจนมากนะจะมีน่าจะมีคนเข้ามาคุยๆอยู่อะ หรือตอนนี้คุณน่าจะมีแล้วแหละคุยๆอะ แต่ว่าคุณยังไม่เลือกไง ทีนี้ ถ้าคนคนนั้นเข้ามาแล้วความสัมพันธ์ของคุณเขาจะเป็นยังไง ชัดเจนมากว่า มีโอกาสไปได้นะ The Hierophant ซีเรียสจริงจังมากมากถึงมากที่สุดแต่อยากแต่มันเป็นไพ่แห่งอุปสรรคขึ้นมาเนาะ ซึ่งไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากฝั่งคุณหรือฝั่งเขานะ อืม เป็นไพ่หกดาบ ไพ่หกดาบเป็นการหลีกหนีปัญหาออกไปทิ้งความรู้สึกที่ไม่ดีไว้ข้างหลังถ้ามันเป็นความสัมพันธ์แบบนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าเมื่อใดที่คุณคบกับคนที่เข้ามาหรือเข้ามาแล้วเนี่ยทำให้คุณรู้สึกแบบ เครียดนอนไม่หลับรู้สึกเจ็บอีกครั้งเนี่ยคุณอย่ารอให้มันถึงตอนนั้นนะ ให้คุณปลีกตัวออกมาแล้วไป หาคนใหม่จะดีกว่า อันนี้คือสิ่งที่พี่อยากจะบอกเนาะคือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ถามว่ามันมีโอกาสที่จะจริงจังกันได้ไหมเนี่ยเป็นไพ่เนี่ย มีโอกาสได้นะคะที่จะจริงจังกันได้เลยนะ พี่ว่าที่เครียดเพราะว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยากจะจริงจังแล้วอีกฝ่ายหนึ่งไม่พร้อมมากกว่าเนี่ยดูจากไพ่เนี่ย นะคะ มันมีเข้ามาแน่แหละแต่ ก็อยากจะให้ใจเย็นเนาะมันภายในสามเดือนมันยังมีเวลาเรียนรู้กันอีกเยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความรักความสัมพันธ์ต้องใช้ระยะเวลาในการเรียนรู้กันเยอะๆนะคะทีนี้เนี่ยเรามาถาม Archangel Oracle กันอยากบอกอยากแนะนำอะไร ชาวกองที่หนึ่ง อยากบอกอยากแนะนำอะไรคะ Share sentence เขาบอกว่า notice your recurring physical and emotional feelings at day sixty-five divine guidance เขาบอกว่าบางปีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันได้เตือนคุณออกมาแล้วแหละในเรื่องของความรู้สึกทางกายและความรู้สึกทางอารมณ์นะคะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอย่างที่พี่บอกเนี่ยถ้าบางทีมันมีความรู้สึกว่าทำให้คุณรู้สึกไม่ไม่ได้มีความสุขกว่าตอนที่คุณอยู่คนเดียวนะ ให้ถอยออกมาถ้าเมื่อใดมีคนเข้ามาแล้วคุณรู้สึกแบบนี้ให้ถอยออกมาซึ่งนางฟ้าก็แนะนำแบบนั้นเหมือนกันนะคะอันนี้ก็คือผลการทำนายของชาวกองที่หนึ่งนะคะยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะต่อไปนะคะก็มาถึงคิวชาวกองที่สองนะคะว่าภายในสามเดือนนี้คุณจะมีแฟนไหมนะคะสำหรับคนโสดสนิทเลยนะคะโสดสนิทก็คือไม่ได้หมายความว่าไม่มีใครเข้ามาเลยนะมีใครเข้ามาเนี่ยก็ถือว่าโสดอยู่นะแต่ว่าก็แค่คุยๆอะเนาะตราบใดที่ความสัมพันธ์มันไม่ได้ตกลงกันเป็นแฟนกันอย่างชัดเจนพี่ก็ยังถือว่าโสดนะอืมทีนี้เรามาดูสถานการณ์ของตัวคุณณปัจจุบันก่อนเป็นยังไงสถานการณ์ของคุณณตอนนี้นะก็ดูนิ่งๆอ่ะอืมมีความสุขดีที่ผ่านมาเนี่ยอุ้ยชีวิตคุณเปลี่ยนมาเยอะมากแล้วตอนนี้แบบแฮปปี้มากมีความสุขดีตอนนี้ก็เฉยๆอ่ะนะอืมประมาณแบบมีก็ได้ไม่มีก็ได้อย่างเงี้ยแต่มีก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้คือสถานการณ์ของคุณณตอนนี้ทีนี้ขอดูที่ผ่านมาหน่อยเป็นยังไงที่ผ่านมาเป็นยังไงที่ผ่านมาเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณน่าจะ energy มันชัดเจนมากอะถ้าถ้าเกิดเป็นการจบเนี่ยอาจจะจบด้วยนิสัยที่เข้ากันไม่ได้หรืออาจจะจบจากการที่เป็นรักทางไกลอะระยะทางมีผลต่อความรักความสัมพันธ์เลยทำให้ความรักหรือความสัมพันธ์ครั้งก่อนเก่ามันไปไม่รอดหรือการที่มีอีโก้หรือมีทัศนคติที่ไม่ตรงกันนะคะอันนี้ที่ผ่านมาของคุณเนาะทีนี้เนี่ยอยากรู้จังเลยว่าแล้วในเร็วๆเนี้ยจะมีใครเข้ามาจีบไหมอะอืมจะมีใครเข้ามาจีบคุณไหมในเร็วๆนี้จะมีใครเข้ามาจีบให้คุณได้ชุ่มชื้นหัวใจไหม มีค่ะ น่าจะมาจากการที่คุณไปเจอจากผ่านสังคมเพื่อนฝูงนะคะ เขาน่าจะเป็นคนลักษณะแบบนิ่งๆ เงียบๆ นะคะ อืม แต่ถามว่ามันอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้ค่ะ ถามว่ามีไหม จริงๆแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวคุณนะเนี่ยมันเป็น Page of Cup นะคะ มันเป็น Page of Cup มันเป็นอะไรที่ขึ้นอยู่กับตัวคุณน่ะ แต่ถามว่ามีโอกาสไหม มีไม่มีมันอยู่ที่ตัวคุณเลยอะ อืม ว่าคุณเปิดโอกาสให้ใครขึ้นมายัง แต่เร็วๆนี้พี่เชื่อว่าคุณน่ากำลังอยู่ในช่วงที่ตัดสินใจอยู่ว่าคุณพร้อมที่จะมีใครหรือยังอะ แต่มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาเหมือนกัน อาจจะมาจากเพื่อน จากการปาร์ตี้ จากการออกไปสังสรรค์ก็ได้นะคะ แต่ถามว่าโหมดลึกๆแล้วความรู้สึกของคุณยังอยู่ในโหมดไหน โหมดอยาก อยากอยู่นิ่งๆอ่ะ ยังไม่อยากมีความรักหรอกเอาจริงๆ แต่บางทีเนี่ย ด้วยความที่คนอื่นหรือเพื่อนเรามีหรือเปล่า เราก็เลยแบบ ก็อยากมีมั่ง แต่ถามว่าจริงๆลึกๆแล้วอยากมีไหมก็ไม่เชิงนะ เออ เหมือนอยากมีเพราะเพื่อนมีอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่เร็วๆนี้แหละ คุณอยู่ในช่วงที่กำลังคิดพิจารณาอยู่ เอาไงดีวะ ห่วงความโสด เพราะว่าชีวิตคุณดีดีนะตอนเนี้ย อืม ดีมากอ่ะ ดีจนแบบ เสียดายความโสดอะนะ เออ ทีเนี้ยเนี่ย ถ้ามีคนเข้ามาแล้วเนี่ย ลักษณะเขาจะเป็นคนยังไง เออ ขอดูลักษณะหน่อย ลักษณะของคนที่เข้ามาจะเป็นยังไง คล้ายๆคุณ เป็น King of Cup เป็นคนที่ความรู้สึกมั่นคงดี เป็นมี เป็นคนที่ต่อสู้ดิ้นรนกับอุปสรรค คือก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสตรองในระดับหนึ่งอ่ะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างแฟร์ๆนะ ลักษณะของเขาอ่ะ แต่เขาเป็นคนที่มีลักษณะ เป็นคนแฟร์ๆ แต่ว่าก็เป็นคนที่โรแมนติกด้วยนะ อืม เป็นคนที่ไม่ชอบการทะเลาะเอามากๆ และเป็นคนที่ความรู้สึกเนี่ยมั่นคงมาก และเป็นคนที่ไม่กลัวแม้ว่าจะเกิดปัญหาอะไรก็ตาม เขาเป็นคนไม่ย่อท้อต่อปัญหานะคะ อันนี้คือคนที่ลักษณะที่จะเข้ามานะคะ ถามว่าดีไหม ถ้ามีคนลักษณะแบบนี้เข้ามา พี่ว่านะ ลองเปิดโอกาสคุยดู ถึงแม้ว่าตัวคุณจะห่วงห่วงความโสดนะ แต่พี่เชื่อว่าเขาเข้ามาเนี่ย ดีแน่นอน เพราะว่าเป็นไพ่ Justice เนาะ ถ้า Justice ก็เหมือนราศีตุลอ่ะ อืม เป็นคนที่ค่อนข้าง โรแมนติกนะ ใส่ใจคนรักนะคะ มีความรักมั่นคง มี King of Cup ขึ้นมา มี Six of Wands คือไม่ย่อท้อต่อปัญหานะคะ เร่งรีบหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาจะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาไม่ได้ อันนี้คือลักษณะของเขา ทีนี้ขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณในอนาคตหน่อยจะเป็นยังไง ถ้ามีคนเข้ามานะ ถ้าคุณมีแฟน เลิศ เนี่ย เป็นโอกาสที่ดี มี The Sun ขึ้นมาด้วยเนี่ย แต่ว่าก็อยากจะให้ แต่พี่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ต่อให้มีอุปสรรคปัญหากันมากแค่ไหนอ่ะ คุณสองคนก็ไม่ทิ้งกันนะ มันจะเป็นความสัมพันธ์แบบเนี้ย มี The Sun ขึ้นมา เห็นไหมคะ มี Page of Pentacles ขึ้นมา เป็นคนที่มีความหวัง เป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะ เป็นคนที่มองการไกล เป็นคนที่พยายามถึงแม้จะยากลำบากแค่ไหนก็ไม่ย่อท้อ เป็นคนที่เก็บหอมรอมริบเงินได้ดีได้เก่งนะคะ แล้วเขาก็เป็นเด็ก ถ้าเขาเป็นคนที่อายุอ่อนกว่าคุณนะ เขาจะเป็นคนที่มีลักษณะนิสัยโตกว่าวัยนะคะ อันนี้คือลักษณะความสัมพันธ์ของคุณดีเลยแหละ ความสัมพันธ์ดี ทีนี้อยากถามหน่อยว่านางฟ้าอยากบอกอยากแนะนำอะไรนางฟ้าอยากบอกอยากแนะนำอะไรชาวกองที่สองคะ นางฟ้าอยากบอกอยากแนะนำอะไร Passion trust and follow your renovate passion in your love life and career เขาบอกว่าเชื่อและให้ตามความรู้สึกและสัญชาตญาณของตัวเองอะไรที่คุณหลงไหลในความรัก คุณอยากมีความรักแบบไหน คุณอยากมีอาชีพแบบไหน คุณอยากมีความสัมพันธ์แบบไหนคะ ให้คุณตั้งเป้าหมายและใส่ใจในสิ่งนั้น ใส่ passion เข้าไปนะคะ ยังไงยังไงคุณก็ได้ความรักหรือความสัมพันธ์ตามที่คุณปรารถนา อันนี้คือสิ่งที่นางฟ้าอยากจะบอกชาวกองที่สองนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ๊งๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ถึงคิวชาวกองที่สามแล้วนะคะ เรามาดูว่านะคะ ภายในสามเดือนนี้คุณจะมีแฟนหรือมีใครเข้ามาให้ชุ่มชื่นหัวใจไหมนะคะ อันนี้เหมาะกับคนที่โสดสนิทนะคะ หรือคนที่สถานะแค่คนคุยๆเนาะ ไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกันก็ดูได้นะคะสำหรับนะคะ Pick a deck ในในวิดีโอนี้นะคะ ทีนี้พี่ขอดูสถานการณ์ของตัวคุณก่อน ว่าสถานการณ์หัวใจของคุณตอนนี้เป็นยังไง ที่เป็นโสดและไม่มีแฟนเนี่ยเป็นยังไงไหนดูซิ อยากรู้จังเลย ปึ้งปึ้งปึ้งยังรู้สึกเสียใจเสียดายอดีตอยู่หรือเปล่าที่รักยังไม่ปล่อยวางอดีตอะนะ ต่อให้มีคนหยิบยื่นโอกาสมาให้คุณก็ยังรู้สึกแบบ เสียดายกับสิ่งที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคุณรู้อยู่แล้วว่ามันเปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิง และมันก็คืออดีตไปแล้ว แต่ตัวคุณเองก็ยังไม่ปล่อยวาง อันนี้คือความรู้สึกของคุณนะ ยังไม่ปล่อยวางอดีต นะคะ ทีนี้ทำไมล่ะ ทำไมคุณถึงไม่ปล่อยวางอดีต ขอดูหน่อย ความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันเป็นยังไง ทำไมคุณถึงไม่ปล่อยวาง เพราะหวังมากก็ผิดหวังมากไง ที่ผ่านมา ใช่ไหมจ๊ะ หวังมากก็ผิดหวังมาก จริงๆความรักที่ผ่านมาของคุณน่ะ มันเหมือนกับ มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีหวังอีกครั้งหนึ่งอะ แต่แล้วอะ มันก็ต้องมาน่าจบไปอะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่ได้เติบโตหรือพัฒนาอะไรไปมากตามที่คุณต้องการ เพราะว่าคุณหวังอะ ว่าความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันจะมั่นคงอะ แต่ผลสุดท้ายแล้วอะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เด็กๆอะ ไม่ได้จริงจังอะไรอะ คุณมองว่ามันเป็นโอกาสอะ คุณอยากจะให้โอกาสกับกับตัวเองกับความรักครั้งเนี้ย คุณมอง ไปถึงอนาคตการไกล แต่ว่า มันไม่ใช่อย่างที่คุณ มันไม่ใช่อย่างที่คุณปรารถนา อันนี้คือความสัมพันธ์ครั้งก่อนของคุณนะคะ ทีนี้ขอดูหน่อยว่าแล้วในเร็วเนี้ย จะมีคนเข้ามาจีบคุณบ้างไหม ในเร็วๆนี้จะมีคนเข้ามาจีบคุณบ้างไหมจ๊ะ ที่รักทุกคน ตึ๊ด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  ก็ไม่อยากโสดแล้วอะเนาะ มีโอกาสเจอได้นะ ปุบปับฉับพลันเลย ปุบปับปุ๊บปั๊บมาปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บอย่างเงี้ย อาจจะเจอจากการเดินทางที่คุณแบบ ที่คุณบอกคุณยังไม่ลืมอดีต อยู่ดีๆก็อารมณ์อยากปลีกวิเวก ไปทะเลคนเดียวอย่างนี้ ไปเที่ยวคนเดียวอย่างนี้ หนีปัญหาไปอยู่คนเดียวอย่างนี้ แล้วปรากฏว่าหนีไปดันไปเจอไง ไปเจอคนใหม่เข้ามาแบบปุบปับฉับพลันก็ได้เนี่ย เนี่ยเป็นไพ่ตัวนี้ขึ้นมานะคะ แล้ว เข้ามาแล้วเนี่ยมันสามารถพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปได้ อืม อาจจะไม่ค่อย อาจจะไม่ได้แบบ เป็นความสัมพันธ์ที่กระโดดพรวดพราดไปแบบรวดเร็ว แต่มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เดินไปช้าๆ แต่มั่นคง นะคะ เนี่ยยังไงก็มีคนเข้ามา มีคนมาหยิบความรู้สึกที่ดีให้นะคะ อาจจะเจอจากการเดินทางระยะใกล้ๆก็ได้ นะคะ ปุบปับฉับพลันเจอก็ได้ ทีนี้อยากรู้ว่าแล้วลักษณะคนที่เข้ามาล่ะ เป็นยังไง ลักษณะของคนที่เข้ามา ปล่อยวางอดีตเนาะ ถ้าคุณไม่ปล่อยวางเนี่ย ยากมากที่ความสัมพันธ์ใหม่ๆจะเข้ามา คุณเชื่อในพลังงานพลังงานของกฎแรงดึงดูดไหมล่ะ ถ้าคุณยังเก็บพลังงานไม่ดีอยู่ ยากมากเลยนะที่เขาจะดึงดูดพลังงานดีๆเหมือนกันเข้ามาให้อะ ทำตัวให้มีความสุขนะคะ คิดบวกเข้าไว้ ปล่อยวางอดีตได้แล้วนะคะ พร้อมเปิดโอกาสให้คนใหม่เข้ามาแล้วบอกตัวเองว่า ฉันยินดีรับจักรวาลส่งมาเลยค่ะ อย่างเงี้ยนะ ได้ไหม ทีนี้มาดูว่าแล้วจักรวาลจะส่งคนลักษณะแบบไหนมาให้คุณล่ะ เป็นคนที่มีอดีตคล้ายๆกัน อืม เป็นคนที่มีอดีตคล้ายๆกัน อาจจะเป็นคนจากทางไกลก็ได้นะคะ ที่อยู่กันคนละที่ มีโอกาสได้ แต่ว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างฝ่าฟันกับอุปสรรคปัญหามาได้ด้วยตัวเองด้วยนะตั้งแต่เด็ก อืม น่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างไม่ค่อย เกรงกลัวต่ออุปสรรคปัญหาอะไรในชีวิตเลยอะ่ะ อืม เขาเป็นคนเก่งคนหนึ่งเลยนะ เป็นคนที่ทำงานเก่ง มีทัศนคติที่ เขาสามารถปกป้องคุณได้เอาเงี้ย น่าจะเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ แล้วมีโอกาสที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ต่อยอดไปได้ด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีอดีตคล้ายๆกันกับคุณนะคะ ที่จะเข้ามาเข้าอกเข้าใจกันนะคะ ทีนี้ถ้าเจอแล้วเนี่ย แล้วแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนคนนั้นเนี่ย จะเป็นยังไงขอโทษค่ะ ถ้าเข้ามาแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันจะเป็นยังไง ในอนาคตนะคะ ขอโทษค่ะ ดึกแล้วพี่เริ่มง่วง อุ๊ย ขอโทษ อุ๊ปส์ เข้ามาแล้วจะเป็นยังไง โอ้ย คุณขา เนื้อคู่มาแล้วค่ะ ชัดเจนแจ่มแจ้ง Prince of Cup เนื้อคู่ The Sun Two of Cup ไอ้ขนลุกเลย เนื้อคู่ค่ะคุณ ถ้าเจอลักษณะอย่างที่พี่บอกเนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่มีโอกาสมากที่เขาจะเป็นเนื้อคู่ของคุณ และพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปถึง มั่นหมายแต่งงานได้ อนาคตความรักสดใส เป็นความรักที่รู้สึกมั่นคง เป็นความรักที่ดี เป็นการมอบความรักที่ดีให้แก่กัน เป็นความรัก เป็นความสัมพันธ์ที่ โอ๊ย ใครๆก็ต้องอิจฉานะ แต่ แต่อย่างที่พี่บอก คุณต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวางอดีตก่อน ถ้าคุณไม่ปล่อยวางอดีตเนี่ย คุณจะไม่สามารถเปิดโอกาสให้คนดีๆ คนใหม่เข้ามาได้เลยเนี่ย ไพ่ของคุณมันมีสิ่งบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนแปลง มีโอกาสที่มีพลังงานของต่างถิ่นแดนไกล หรือต่างชาติต่างภาษาสสูงเหมือนกันนะคะ สำหรับไพ่กองนี้ ทีนี้เรามาถาม Archangel กันว่าเขาอยากบอกอยากแนะนำอะไร อาจจะเจอกันผ่านช่องทางออนไลน์ก็ได้นะคะ ปุบปับฉับพลันเจอก็มีจากการเดินทางท่องเที่ยวระยะใกล้ๆ นะคะ นางฟ้า อยากบอกอยากแนะนำอะไร Consult นะคะ You are a natural counselor and many people benefit from your guidance and reassurance. เขาบอกว่า ปล่อยตัวเองให้เป็นตามธรรมชาตินะ เพราะว่าอะไร หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ย นางฟ้าเนี่ยคอยให้พลังคุณอยู่ไหม คุณเชื่อในสิ่ง กฎแรงดึงดูดนะให้คุณเชื่อเขาไว้ เพราะทุกคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง และนางฟ้าของคุณเขาก็คอยปกป้องคุ้มครองคุณอยู่ เขาคอยดูอยู่ว่าสิ่งไหนที่เหมาะกับคุณ สิ่งไหนที่ไม่เหมาะกับคุณ แต่สิ่งที่เขาอยากให้คุณเป็น นั่นก็คือปล่อยวางอดีต มองหาผลประโยชน์จากคนรอบข้าง หมายความว่าผลประโยชน์หรือดึงดูดพลังงานดีๆ อะไรที่เป็นพลังงานลบๆ ไม่ต้องดึงดูดเข้ามานะคะ เพราะว่านางฟ้าเนี่ยเป็นคนที่คอยไกด์ ชี้แนะแนวทางให้คุณอยู่ลึกๆอะค่ะ อันนี้คือสิ่งที่นางฟ้าอยากจะบอก อยากจะแนะนำนะคะ ต้องปล่อยวางอดีตกับสิ่งที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปนะคะ อันนี้ก็เป็นผลการทำนายของชาวกองที่สามนะคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งกิ๊งๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นาราได้ทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ